ปลาแดกแซบปลาร้านัว บ้านลำชี ชัยภูมิ หอมหอมแซบแซบถืกหลักอนามัย มีอย.รับรอง ราคาย่อมเยา มาบริการฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่น้องแล้ว มาบริการฮอดเฮือนฮอดซ่านพี่น้องแล้ว มาแล้วครับ ปลาแดกแซบปลาร้านัว ปลาร้าใส่แกง ปลาร้าตำแจ่ว มาบริการถึงที่ถึงครัวเรือนกันแล้วครับ ราคาย่อมเยา เชิญเลยนะครับ ด้านหน้า ด้านใน ด้านซ้ายด้านขวา เชิญโบกมือดักกวักมือเรียกกันเลยครับ รถจำหน่ายปลาแดกแซบปลาร้านัว บ้านลำชี ชัยภูมิ หอมแซบถูกหลักอนามัย มีอย.รับรอง ราคาย่อมเยา จะนำไปตำส้ม ต้มยำทำแกง ตำแจ่ว รสแซบอร่อยถึงใจ ในราคาสบายกระเป๋า เชิญเลยนะครับ เชิญครับ รถจำหน่ายปลาแดกแซบปลาร้านัว บ้านลำชี จังหวัดชัยภูมิ เชิญเลยนะครับ
บ่อยากเฮ็ดซั่วคือคิดเอาไว้ หากบอกลาบอกได้แต่